สวัสดีพี่กระป๋อพี่ลูกน้ำแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงการ์ดี้ดี๊ด๊าค่ะ วันนี้นะคะการ์ดี้พามาดีดากันที่มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ ต้องบอกเลยนะคะว่าหนุ่มๆที่เนี่ยเขาติดอินเทรนด์มากๆค่ะ และวันนี้นะคะ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์วันแห่งความรักค่ะ คิวปิดอย่างการ์ดี้นะคะ ก็เลยอยากจะรู้ว่าน้องๆที่เนี่ยเขาจะมีความคิดเห็นยังไงกับประเด็นที่ว่าเซ็กส์สำคัญไหมในวันวาเลนไทน์เดี๋ยวยังไงคะตามการ์ดี้มาเลยค่ะ ตามมา อยากรู้ว่าแล้วสเปคเป็นยังไงสเปคอะ
ต้องใหญ่ครับ
ตัวเล็กครับ
เออผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงครับ
ชอบผู้หญิงเหรอ
ครับ
พอดีเลยเป็นผู้หญิงเหมือนกัน
ผู้หญิงไหมเนี่ย
ให้เลือกของขวัญให้แฟนได้อันหนึ่งจะให้อะไร
เอาเค้กแล้วกันครับ
เครื่องสำอางครับ
อยากจะจับอะไรแฟนมากที่สุด
ก็ต้องมีอยู่อันเดียวอ่ะมือมือ
ต่อมือ
เดี๋ยวหลงกันครับ
โอ้ย
จับคางผู้หญิงชอบจับคางเพราะตอนผู้หญิงจับแล้วชอบคาง
อ๋อว้ายบ้าคิดว่าเซ็กส์สำคัญไหมในวันวาเลนไทน์
อยู่ที่คนนะครับ แต่สำหรับผมผมว่าสำคัญครับ ก็มันเป็นการแสดงออกทางหนึ่งของผู้ชายกับผู้หญิง ก็ถ้าคิดจะเอากันนะครับ ก็ใส่ถุงยางนะครับอยากหันไปดูดปาก
เอามา
ไม่ครับ ไม่รู้วันไหนก็ได้ ให้รักนวลสงวนตัวกันนะ เหมือนกับเราไม่ได้ว่าวันวาเลนไทน์เป็นวันที่เราจะต้องพีกายให้ผู้ชายอะ
สเปคแบบไหน
อวบๆครับโรคจิตอะเห็นถังแก๊สเป็นไม่ได้มองอยู่อย่างนั้น
นี่มีแฟนหรือยัง
อ๋อ ยังครับยังมีลูกเฉยๆไม่
อีบ้า
ก็ต้องจับมือ
รู้
จริงอะ
อ่ะทำไม
ต้องจับมือเด้จับอะไรอะจับนมเงี้ยเหรอ
ถ้าให้ของขวัญแฟนได้ในวันวาเลนไทน์หนึ่งชิ้นให้อะไร
ให้ฟันครับ
สมมติวันหนึ่งได้ไปเที่ยวกับแฟนสองต่อสองอยากให้แฟนจับอะไรมากที่สุด
ก็จับฟันเหมือนเดิมครับ
คิดว่าเซ็กส์สำคัญในวันวาเลนไทน์ไหม
อ๋อไม่ครับเพราะผมเล่นวันลอยกระทงมาแล้วครับ
มันต้องก็มันก็สำคัญนะเป็นเป็นช่วงอายุอ่ะก็อยากถ้าเกิดจะมีเซ็กก็ขอให้แบบป้องกันไม่ใช่แบบปล่อยมั่ว
เยาวชนในเรื่องเซ็กนะครับมีได้แต่ก็ขอให้ป้องกันครับ ป้องกันใส่ถุงยางครับ
ค่ะ
ครับเมื่อก่อนผมเรียนอยู่ที่โรงเรียนอาจารย์สอนใส่ถุงยางอาจารย์สอนใส่นิ้วผมก็ใส่นิ้วทุกวัน
ตุ๊กตาครับเพราะตุ๊กตาเป็น basic พื้นฐาน
เขียนจดหมายรักให้ครับ มันก็ได้เหมือนอะไรเก่าๆครับเหมือนวันแรกที่เขียนจดหมายหาเขาอะไร
จับหัวครับจะได้ดูสนิทชิดเชื้อกัน
จับตูดแล้วกันนิ่มดีครับ
จริงป่ะขอจับทีนึงดิ
ไม่ไม่นะครับผมว่ามันก็มีทุกวันนะครับ เมืองไทยเราคนไทยครับ
แล้ว
ต้องรักษาวัฒนธรรมไทยครับ
น่าหล่ออ่ะชอบขอได้ป่ะ
เอาเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะเอาอยากให้อะไร
อยากไปซื้อแพ็กเกจฟิตเนสให้อยากให้บึกบึก
อยากจับอะไรคนรักมากที่สุด
จับตูด
ทำไมอ่ะ
ชอบมันแบบ
จับไหล่ครับ
จับไหล่
อยากโอบ
อืมมีเซ็กในวันวาเลนไทน์สำคัญป่ะ
ไม่อะ
หรอ
ปกติมีทุกวันอยู่แล้ว
ก็ไม่มีก็ได้แต่ถ้ามีก็จะดีมาก
อยากให้ขอความรักกันหน่อยอ่ะ
ตัวเองครับ
อีบ้า
ชื่อเม่นครับ
แม่นเขาบอกว่าแม่นคนแหลมแหลมจริงป่ะ
แหลมมาก
ขอจับ
ต้องต้อง
ต้องต้องอันนี้ยัง
โดนแฟนทิ้งครับ
ทำไมอ่ะ
ก็ผมไม่ดีพอครับ
มีแฟนยังคะ
มีเมียแล้วครับ อยากให้จับหัวครับ มันมันดูน่ารักดีครับ
จับตูดครับเสียวดีครับ
อีบ้านี่อะคะ
หน้าอกครับ
ทำไมอุ้ยทำไมอ่ะ
จะได้รู้ใจเราครับ
หล่อเซ็กในวันวันไทยสำคัญปะ
ไม่สำคัญครับ เพราะว่า
มีทุกวัน
มัน ไม่ใช่ครับแต่ว่าความรู้สึกสำคัญกว่า
นิดนึงก็ได้ครับเพราะว่าช่วงนี้กำลังไวไฟ
ไม่สำคัญ มันขึ้นมันไม่เกี่ยวกับวันครับ จะเอาวันไหนก็ได้
ไม่ไม่สำคัญครับไม่ไม่ค่อยชอบครับ
อยากรู้ว่าสเปคผู้ชายเป็นยังไง
หน้าตาดีค่ะไม่ได้ชอบผู้ชาย เอาหล่อๆก็ดีจับมือ
แล้วใหญ่ปะ
มือจะได้อบอุ่น จับหัว ก็อยากให้จับ ให้เค้กจะได้หวานกันตลอด
อู้จะอ้วก
ให้ความรัก ให้ดอกไม้ค่ะ
เซ็กในวันไทยสำคัญปะ
ไม่ วันไหนก็ได้อะ
สำคัญปะคะ
ไม่ค่ะ ก็ความรักไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเซ็กอย่างเดียวสำคัญค่ะ เพราะแฟนอยู่ใกล้ๆหนูก็ต้องมีอารมณ์
มีแฟนกันยังเนี่ยอยากรู้
ไม่มีค่ะ
เนี่ย
ไม่มีค่ะ
เนี่ย คือดูนะคะหน้าสองคนนี้ไม่มีหน้าพี่มีนะคะแสดงเขาเรียกว่าอะไรป่ะเขาเรียกว่าหน้าสวยไม่ได้หน้าแปลกตลอดค่ะ เป็นแฟนยังคะ เนี่ย เนี่ย จะให้อะไรแฟนเป็นของขวัญ
ไม่ให้ค่ะ พี่ก็ไม่ให้ค่ะเปลืองค่ะ
ไม่รู้ไม่เคยมีแฟน ให้ดอกไม้
อยากจับอะไรแฟนมากที่สุด
เป๋ากางเกง จับมือค่ะ ไม่จับอะเดินธรรมดา
จับตรงนี้
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่จับตรงนี้
สรุปอีเนี่ยคันสุดอีเนี่ยคัน คิดว่าเซ็กกับวันวันไทยสำคัญกันป่ะ
ไม่สำคัญได้ทุกเวลาพี่
ไม่สำคัญค่ะ ก็ทำรอวันแต่งงาน
ฉันหนูก็รอไปตลอดชีวิตนะคะลูก
สำคัญค่ะ
ทำไมคะ
ได้ทุกวัน
มีแฟนกันหรือยัง
มีค่ะ มีแล้วต้องบอกก็มีแฟนก็ไม่ถูกเนาะ
ผู้ชายในสเปค
ต้องอ้วนๆนมใหญ่ๆค่ะ
ชอบใช้ขาวๆแล้วตี๋ๆอ่ะ
ชอบดิบๆเถื่อนๆขาวๆสะอาดสะอาด
ใหญ่ดำล่ำ
Oh my god ขวายแฟนนอนวันไทย
เปิดทุเรียนละกัน
อุ้ยหนูจะไปเบาๆหอมแก้มนิดนึงละกัน
โอ้ต้อง
หอมอุ้ยดูได้ไงอ่ะ
ไปเที่ยว ขอเก็บเป็นความลับแล้วกันค่ะ
โอ้ยสวยมากอยากให้แฟนจับอะไรมากที่สุด
จับตุ๊ป่ะ
ได้ไหม
เอวจับอะไรก็ได้ที่มันแข็งๆอะค่ะ
ฉันกินค่ะ ได้ได้แน่ค่ะดำล่ำใหญ่กินค่ะ ได้ได้แน่ค่ะว่าเซ็กสำคัญในวันวันไทยไหม
ไม่สำคัญหรอกพี่ปกติก็จันทร์พุธศุกร์อยู่แล้ว
อุ้ยบ้า
ไม่สำคัญนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ Valentine ไม่ใช่วาเลนไทน์ก็ได้กัน
ทำไมคะ
แค่วันนักขัตฤกษ์หนูก็เหนื่อยแล้ว
ก็คือว่าช่วงวาเลนไทน์เนี่ยดอกกุหลาบมันดอกละร้อยใช่ไหมคะ แต่ว่ากล่องถุงยางอนามัยถุงหนึ่งกล่องประมาณ สี่สิบเก้า ใช่ไหมได้สามดอกเลย
และนี่นะคะก็คือความคิดเห็นของน้องๆจากมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ ต้องบอกเลยค่ะว่าเยาวชนไทยรุ่นใหม่นะคะ มีความกล้าคิดแล้วก็กล้าแสดงออกมากๆเลยค่ะ จริงอยู่นะคะที่เซ็กส์เนี่ยอาจจะสำคัญต่อชีวิตคู่แล้วก็ชีวิตรัก แต่อย่าลืมค่ะว่าเซ็กส์ก็ไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต สำหรับวันนี้นะคะการที่ต้องฝากไว้ว่าหากเยาวชนไทยรุ่นใหม่คนไหนนะคะ อยากจะมีเซ็กส์ก็ขอให้มีในเวลาที่ใช่แล้วก็ความพร้อมความพอเหมาะนะคะสำหรับวันนี้การที่ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกับการที่ได้ใหม่ทุกวันพฤหัสเวลาเดิม สิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงกับรายการโคเมสตาสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย Oh my god. Oh my
อะไร
ต้องอายค่ะ ไม่ต้องอายเดินไปซื้อเลยไม่ต้องอายคนที่รอจ่ายตังค์ไม่ต้องอายแคชเชียร์ไม่ต้องอายค่ะมึงติดโรคได้ถ้ามึงอายอ่ะ